เราจะเอา FXDR เนี่ยมา test ท่อใหม่ซะหน่อยเอาท่ออยู่ฝั่งนี้
ครับพี่ไปเลยไปเลย เดี๋ยวผมขับข้างหลังเองนะ แล้วก็ไม่ต้องรอผมด้วยนะครับผม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผม ก็นี่นะทุกคนเราจะไปไปไหนครับพี่เจต
ฮะไปสุพรรณครับพี่
ไปสุพรรณ สุพรรณจ๋าพี่มาแล้ว แต่ยังไม่ถึงนะ ก็เดี๋ยวให้ดูรถก่อนว่าวันนี้มีใครบ้างนะครับ วันนี้เป็นทริปครบรอบสองปี ของเดินเบาอ่านี่เราอยู่กับคนดังด้วยฮะ คนดังครับผม จี จี ปาล์มครับผมแหม สุดยอด นี่เดี๋ยวให้ดูรถก่อน ดูแต่ละคันนะครับว่าเอ่อ S พัน ซี บี อาร์ ห้าร้อย ซี บี อาร์ พัน
ใช่กระเป๋าครับ
Africa Twin Z พัน Z เก้าร้อย S พัน นี่ก็ S พัน แล้วดูรถผม ผมเอารถคันนี้มานะครับ FXDR นะครับ คลิปนี้จะอยู่ในโปรเจกต์นอกกระแส EP สอง เราจะเอา FXDR เนี่ยมา test ท่อใหม่ซะหน่อย เอาท่ออยู่ฝั่งนี้ นี่ท่ออยู่ฝั่งนี้นะครับ เราจะเอา FXDR มา test ท่อใหม่นะครับ แต่เหมือนจะเอามาผิดคัน ดูแต่ละคันแล้วแบบว่า ผมไม่น่ามา <laughs> น่าจะตามใครเขาไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าทุกคนจะขับไปยังไง ขับรอผมด้วยนะครับ เต็มที่ได้ไม่เกินร้อยยี่นะพี่
ครับ
ปวดหลังมากเลย
ต้องระวังคันสีแดงครับสีแดงเลย
คันสีแดงเพิ่งเปลี่ยนยางมาด้วย
ใช่
อ่า ผมไม่กลัวคันสีแดง ผมกลัวคันนี้ ผมกลัวคันนี้
คันนี้คือบุคคลในตำนานที่ตีคู่กับมันสยามมานะ
ใช่ แต่เขาลาวงการไปนานแล้ว
จำได้
วันนี้วันนี้พกกล่องตัดมาด้วย
อ๋อ
ผมเลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
เดี๋ยวก็รู้ครับพี่
อ่า เดี๋ยวก็รู้ใช่ไหมพี่ โอเคทุกคนนี่เดี๋ยวผมผมไปเปลี่ยนเบาะซ้อนมาด้วยนะ แบบว่า ตอนแรกไม่มีเบาะนะครับ ตอนนี้ไปใส่เบาะมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำไมถึงใส่เบาะ คือรถคันนี้เป็นปัญหาชีวิตของผมมาก เวลาผมจะขับไปไหนนะครับ เรียกว่าแบบจะไปกินส้มตำกับแฟนจะไปกินจิ้มจุ่มตรงข้ามบ้านอะไรเงี้ยแบบมันไม่มีเบาะซ้อนก็เลยแบบว่าไม่ได้ขับสักทีแล้วไม่ค่อยได้เอาออกนะครับ ก็เลยแบบซื้อเบาะซ้อนมา แต่พอซื้อเบาะซ้อนมาปุ๊บแม่งไม่ซ้อน เดี๋ยว ถอดออกแล้วไม่ใส่แม่งแล้ว <laughs> สัตว์โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าทุกคนในกลุ่มเดินเบาจะขับเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะทุกคนไปดูกัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่า ไปเลยครับพี่ไปเลยไปเลย เดี๋ยวผมขับข้างหลังเองนะ แล้วก็ไม่ต้องรอผมด้วยนะครับผม <laughs> คือต้องบอกว่า ผมอยากจะเอา feeling ของ FXDR นะครับ ฮาเล่คันนี้นะครับ มาให้ทุกคนได้ดูกันว่าการขับออกทริป เป็นยังไงบ้าง เพราะว่ายังไม่เคยขับทางไกลให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ ก็เลยแบบ ก็เลยแบบว่าอยากจะเอามาให้ทุกคนได้รู้ feeling ของมัน เสียงท่อ เอาง่ายๆว่าแบบอยากให้ซึมซับอะครับ จะได้แบบว่ามีโปรเจกต์นอกกระแส อี พี ต่อไปต่อนะฮะ คือต้องบอกว่ารถมันขับได้ไม่ได้เร็วมากนะสำหรับผม เดี๋ยวผมขอลองก่อน คือต้องบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเอา เจ้า FXDR เนี่ยครับ มาขับออกทริปนะ ดูแต่ละคนแล้วคือแบบตัวพันทั้งนั้นน่ะ ทิ้งกูแน่นอนดูทรงละ ก็ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง เป้าหมายคือสุพรรณนะครับ บึงฉวากอะไรเนี่ยแหละ เออผมก็ไม่รู้ว่าตามๆเข้าไปนะ เคลียร์ทุกคนไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นทริปที่แบบว่าพี่พี่คนนี้ของผมนะไม่ได้ขับด้วยกันนานมาก อันนี้ขับตั้งแต่หกปีที่แล้วที่ขับด้วยกันนะครับ สมัยยังไม่ได้เป็น S พัน กับ วี โฟร์ เลยโบกมืออะไรไม่ไปไปเลย ดูดิออกมาไม่ทันถึงไหนเลยแม่งทิ้งกูละ ไปไปต่ออีกนิดนึงจะถึงแล้วทุกคน อีกแค่ประมาณ สิบโล น่าจะถึงนะ ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้โห คุณลุงใส่หมวกด้วยนะครับแหม สุดยอด เออ จริงๆคือต้องบอกว่า สุพรรณเนี่ยไม่ไกลเลยนะทุกคน คืออันนี้เราบึงฉวากเนี่ยมันเลยสุพรรณมา นิดนึง เลยสุพรรณมานิดนึงก็ไม่นิดนะก็เกือบถึงชัยนาทนะครับประมาณสี่สิบโลถึงชัยนาทนะ เลยตัวสุพรรณเมืองตัวเมืองสุพรรณมา ทีนี้ก็เหมือนกับว่า จากที่ขับคันนี้มานะทุกคนคือมันต้องบอกว่าเป็นทริปแรก เดี๋ยวผมรอเพื่อนๆตรงนี้ดีกว่า คือต้องบอกว่าเป็นทริปแรกที่ผม ออกทริปโดยเจ้า FXDR นะครับ คันนี้นะ ครั้งแรก แล้ว รู้สึกว่าคือจริงๆอ่ะรถพวกเนี้ยฮาเล่นะครับในมุมมองของผมมันคือมันเหมือนกับว่าไว้ไว้ขับชิลๆแบบ ยืนพื้นแบบนิ่งๆร้อยสี่ร้อยห้าเนี่ยอยู่ประมาณร้อยสี่อ่ะถ้าขับกับฮาเล่ด้วยกัน แต่พอเวลาเราเปลี่ยนแนวที่เป็นแบบพวก superbike หรือเป็น Bigbike เนี่ย ที่เป็นคลาสที่ขับมาด้วยเนี่ย กำลังบิดในเวลาเขาแซงอะไรเงี้ยผมว่ากำลังบิดเขา torque เขาเนี่ยมันมันบิดเร่งได้ดีกว่า ของผมนี่คือเหมือนกับว่า คือถ้าเร่งแซงเขาเนี่ยจะเหนื่อยมากๆสำหรับตัวผมนะเหนื่อยมากแล้วด้วยท่าขับมันไม่ได้เหมาะกับการที่ ใช้ความเร็วมากๆนะครับ คือตัวผมเนี่ยโกกลมเต็มๆเลย ก็เลยแบบ เหนื่อยต้องบอกว่าเหนื่อยคือสุพรรณไม่ได้ไกลแต่กูขับคันนี้มากูเหนื่อยมากเพราะว่าตาม ตามรถ Bigbike แบบว่าตัวพันสปอร์ตตัวพันอะไรอย่างนี้ตัวพันทั้งหลายนะครับ มาเย็ดแม่เหนื่อยชิบหาย คือถ้าขับแบบชิลๆอย่างเงี้ยโอเค ไปเลยไปเลย ไปเลย
เขาไปตาม จี พี เอส แล้วจะเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งครับพี่
อ้าวเหรอ
ผมก็เลยว่าทางเข้ามันน่าจะใหญ่กว่านี้นี่
เฮ้ย โอ้ตกใจ
แล้วพี่
<laughs> ไปเลยไปเลย ก็เนี่ยดูดูแต่ละคันนี่ S พันสองคันเงี้ย ซี บี อาร์ พันอย่างเงี้ย แซด เก้าร้อย แซด พัน แอฟริกาทวิน คือแต่ละคนตัวพันหมด แต่ผมอะเครื่องพันแปด แต่เหนื่อย ต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับ เหมือนกับว่ารถ เอามาใช้ผิดผิดประเภทอะคือเอามาตามรถผิดประเภทว่างั้นเถอะ <laughs> เออคือถ้าจะขับคันนี้จริงๆคือ คือต้องบอกว่าคลิปนี้สอนให้เรารู้ว่าไม่ควรใช้รถผิดประเภทนะครับถ้าจะมากลุ่มไหนก็ควรใช้รถให้ถูกประเภท <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ คือถ้าคงจะเป็นออกทริปของคันนี้คงจะเป็นแบบ สายฮาเล่ด้วยกันหรือว่าแบบสายคาเฟ่ที่แบบ มันก็ต้องอยู่ที่กลุ่มอีกแหละ แต่เนี้ยผมต้องบอกนะว่าทุกคนในกลุ่มเดินเบาเนี่ยไม่ได้ขับเร็วนะ คือนี้ยังถือว่าไม่เร็ว ผมบอกเลยจริงๆทุกคนขับได้เร็วกว่านี้นะครับแต่ ด้วยความที่ว่าแบบเราก็ชิลๆนะไม่ได้รีบไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือแต่แต่แต่ผมมันเหนื่อย เหนื่อยที่ขับไอ้คันนี้มานะครับแม่งคิดผิดมากบอกตรง คือถ้าเป็นแบบ วี โฟร์ อย่างเงี้ยตอนเราเปิดคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยมันมาอยู่แล้วครับแบบว่าเต็มที่ ก็คลิปนี้เอาแบบว่าหอมปากหอมคอเอาเอาให้ทุกคนได้เห็นนะเอาเลยเว้ย เอาให้ทุกคนได้เห็น feeling การขับฮาเล่นะครับแต่เดี๋ยว ถ้าใครอยากให้คันนี้เขาไปไหนกันนะ ถ้าใครอยากจะ ถ้า ใครนะครับ อยากจะให้เอา FXDR นะครับช่วยตั้งชื่อให้ผมด้วยแล้ว อยากให้เอามาขับอีกอยากให้ไปทำอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวจะจัดให้นะครับคันนี้ก็เป็นรถโปรเจกต์นอกกระแสนะครับ อี พี ที่สองที่เรามา test ให้ดูแบบ feeling เสียงท่ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สุพรรณจ๋าพี่มาแล้ว